หวานครับพี่น้อง อื้อหือ แล้วก็เอาหัวตรงนี้ออก จะมีหัวมีตาตรงนี้พี่น้อง ขออนุญาตใส่มือครับ มานี่ อื้อหือ หวานที่ได้พี่น้อง ฉ่ำๆ เลย สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบกับขุนวาลพาแซ่บนะครับ มื้อนี้ขุนวาลได้หอยเชอรี่ต้มพี่น้อง มื้อนี้มาพร้อม นี่เลยครับพี่น้อง ทีเด็ดแจ่วนะครับ แจ่วซีฟู้ดตำมือพี่น้อง มาแบบผักแบบปิ้นสวนเลยพี่น้อง มื้อนี้นะครับ โอ้ย หลากหลายอย่างพี่น้อง ทั้งสลัดนะครับ สะระแหน่ ชีหอมนะครับ โอ้ มีหมากแตงพร้อม มา มาพี่น้อง แซ่บๆ ไปนำกันเลยพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มื้อนี้พี่น้อง เฮ้ย เบิ่งลูกพี่น้อง โอ้ย มา มา ทางไกล ทางไกล แซ่บๆ ไปนำกันพี่น้อง อื้อหือ นี่ โอ้โห มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ต้องเอาตาออกนำนะพี่น้องเนาะ นี่ หอยเชอรี่กินต้องเอาตาออกพร้อมพี่น้อง นี่ เด็ดออกก่อนพี่น้อง ไอ้ มา มาดิ จิ้มแจ่ว ราดไปหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ต้องเพิ่มพี่น้อง อื้อหือ น้ำลายแตกพี่น้อง มา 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 ทางไกล ทางไกลนะครับ แซ่บๆ ไปนำกันพี่น้อง น้ำจิ้มตำมือ ซีฟู้ดฉ่ำๆ เลยพี่น้องนี่ โอ้โห คักอีหลี มา มาพี่น้อง คำแรกแหกหมานครับผม จัดเลยครับ อื้อหือ อื้อหือ หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง อื้อหือ บางหน่วยนี่พี่น้อง เบี้ยว คักอีหลี นี่ แซ่บแล้วพี่น้อง ต้องเอาตาออกคู่ครั้ง เพราะว่าเดี๋ยวเฮ็ดให้เมานะพี่น้องเนาะ นี่ ไอ้ยะ ตัวใหญ่คักพี่น้องเลย ตัวใหญ่คักพี่น้องครับผมนี่ อื้อหือ เด็ดหางออกก่อนพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ร่วง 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 พี่น้อง ร่วง ซดน้ำพี่น้อง อ้าย น้ำนัว แซ่บๆ แล้วพี่น้อง หวานครับพี่น้อง อื้อหือ อ้าย ตรงท้ายต้องเอาออกพี่น้อง แล้วก็เอาหัวตรงนี้ออก จะมีหัวมีตาตรงนี้พี่น้อง ตัวใหญ่ครับ นี่ไง ขออนุญาตใส่มือครับ มานี่ อื้อหือ หวานที่ได้พี่น้อง ฉ่ำๆ เลย อื้อหือ ตาก็จะใหญ่ประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่าหอยตัวใหญ่แฮง คุยอยู่ อื้อหือ น้ำต้มนี่หอยอย่างหวาน โอ้ นี่ โตแบบใหญ่เลยพี่น้องนี่ เบิ่งหัวนี่ อ๋อ คัก หน่วยใหญ่ดีครับพี่น้อง เฮ้ย ตัวนี้ยังใหญ่เลยพี่น้อง แบบแน่นๆ เลย ขออนุญาตเด็ดตาแป๊บนึงพี่น้อง เพื่อความแซ่บครับผม นี่ ขออนุญาตจิ้ม น้ำจิ้มอย่างแซ่บแล้วพี่น้อง ฉ่ำๆ เลย ลูกนี่พันธุ์สีทองพี่น้อง โอ้ย เอาช่วงท้ายออกพี่น้อง แล้วก็เอาตาออก ตาเขามีหน่อยเดียวนะพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงออก คนที่บ่เคยกินนะ ก็ดึงออก ดึงตาออกก่อนนะ นี่เป็นหอยเชอรี่นะพี่น้องนะ เสียบก็ได้ ใส่มือก็ได้พี่น้อง แล้วแต่สะดวก จะได้เห็นใกล้ๆ พี่น้อง จิ้มน้ำจิ้มพี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ โอ้ ลูกใหญ่แฮง น้ำมันยังหวาน เด็ดตาก่อน มือคุ้ยเลยพี่น้อง สะออนหอยมีแต่ตัวใหญ่ๆ พี่น้อง โอ้โห แบบมีแต่ไซส์บิ๊กเบิ้มเลยพี่น้อง หายากแล้วครับซุมื้อนี้ หอยแบบเชอรี่ไซส์ใหญ่เนาะ บ่ค่อยมีออกมาพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือนี่ขุนวาลเดี๋ยวจะเอาแกะหัวออกแล้วเอาไปก้อยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เป็นคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ ก้อยหอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยวไปก้อยแซ่บๆ นะครับ ในคลิปหน้านะพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขุนวาลขออนุญาตเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องสู่คู่ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของขุนวาลนะครับ คอยเข้ามาสนับสนุน คอยกดไลค์ เติมกำลังใจให้ขุนวาลสร้างคลิปวิดีโอใหม่นะครับ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ